หลังจากที่เราก็ได้ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคย และถึงแม้เกมคู่ใหญ่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จะเพิ่งจบลงไป แต่สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ยังมีโปรแกรมกับศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกในรอบ แปด ทีมนัดแรกมาฝากกันจุกๆ สี่ คู่เหมือนเช่นเดิมครับ และในวันนี้กับฟุตบอลในโปรแกรมประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เราก็จะไปดูเกมในคู่ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีก่อนครับ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านโบโด กลิมท์ทีมดังจากประเทศนอร์เวย์ก็จะต้องรับการมาเยือนของทัพอินทรีฟ้าขาวลาซิโอจากทางด้านอิตาลี เกมคู่ต่อมาอีก สาม คู่ที่เหลือ พวกเขาก็จะลงสนามพร้อมกันกันในเวลาตีสองตรงทั้ง สาม คู่ครับ โดยเกมแรกเราก็จะมาเริ่มกันที่ทางฝั่งของโอลิมปิก ลียงก็จะพบกับทางด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมคู่ที่ สอง ครับ ไก่เดทองสเปอร์ก็จะต้องพบกับทางด้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตจากทางด้านเยอรมัน และเกมคู่สุดท้ายของเรากลาสโกว์ เรนเจอร์ก็จะพบกับทางด้านแอธเลติก บิลเบา ซึ่งในเกมนัดแรกของทั้ง สี่ คู่ในวันนี้ครับ จะมีทีมไหนที่จะสามารถคว้าชัยและเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบไปก่อนได้นั้น เราก็มาติดตามและก็ดูไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูโปรแกรมกันทั้งหมด ผมก็อยากจะขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปและช่องของศุภชัย บอลเด็ดกันด้วยครับ สำหรับเกมคู่แรกของเรานะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงของลีกนอร์เวย์อย่างทางด้านโบโด กลิมท์ ที่ในเกมนี้ครับ พวกเขาก็ต้องรับการมาเยือนของทางด้านทัพอินทรีฟ้าขาวลาซิโอทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศอิตาลี ซึ่งเรทราคาแฮนดิแคปก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ เรทราคาแรกก็ยกให้ทางฝั่งทีมเยือนบุกมาเป็นต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ สำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านโบโด กลิมท์ในช่วงนี้ ก็ถือว่าสภาพร่างกายของพวกเขาก็ยังคงสมบูรณ์และสดกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่นะครับ เพราะในตอนนี้เองลีกนอร์เวย์ก็เพิ่งจะเปิดฤดูกาลมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น และผลงานของฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ครับ พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาทั้งสองเกมที่ลงสนามอีกด้วย โดยผลงานในเกมนัดเปิดฤดูกาลแม้ว่าทางฝั่งของโบโด กลิมท์จะบุกไปเอาชนะทางด้านไบรท์ทีมรองบอลมาได้ที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ก็ตาม แต่ในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านโบโด กลิมท์ก็ยังไม่เข้าฟอร์มครับ เพราะพวกเขาก็ยิงผ่านเรทราคาไม่กั้นไม่ได้ ส่วนผลงานในเกมนัดล่าสุดครับโบโด กลิมท์ก็กลับมาแก้ตัว โดยพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มฮามคาไปถึงสกอร์สามประตูศูนย์ และในเกมนี้เองครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นโบโด กลิมท์ก็ยังสามารถยิงผ่านราคาไม่กั้นไปได้ด้วยในเกมนัดนี้เองครับ ส่วนผลงานของโบโด กลิมท์ในเกมฟุตบอลถ้วยยูโรป้าลีกในรอบที่ผ่านมา ก็ถือว่าโบโด กลิมท์ก็ต้องเจองานหินอยู่พอสมควร แต่พวกเขาก็ยังสามารถผ่านมาได้ครับ ซึ่งแต่ละทีมที่โบโด กลิมท์เอาชนะมาได้นั้น ก็มีตั้งแต่ทางด้านนีส เอฟ ซี ทเวนเต้ และก็เป็นทางด้านโอลิมเปียกอส ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนลาซิโอในรอบที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าพวกเขาจะต้องจับเจอทีมที่ไม่แข็งมากอย่างทางด้านวิตอเรียพาวเซนมาก็ตาม แต่สำหรับผลงานในรอบก่อนหน้าลาซิโอก็ยังตบมาได้ทั้งเรอัลโซซิดาดและทางด้านสปอร์ติ้งบากา แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ผลงานของลาซิโอในช่วงนี้ ห้า นัดหลังสุด พวกเขาก็เพิ่งจะเอาชนะทางด้านอาตาต้ามาได้ในเกมลีกแค่นัดเดียวเท่านั้น แล้วก็ยังเป็นแค่เกมเดียวที่พวกเขาก็ยังช่วยให้นักลงทุนมีผลงานในการทำกำไรได้ ส่วนผลงานของลาซิโอที่เหลือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่พวกเขาก็หนักเสมอกับทางด้านคู่แข่งมากกว่าครับ และเกมที่ลาซิโอหลุดเสมอให้กับทางฝั่งของคู่แข่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเกมที่พวกเขาก็ได้ในถิ่นของตัวเองมากกว่าครับ ซึ่งผลงานในเกมนัดเยือนของลาซิโอที่แพ้เละเทะกับคู่แข่งมากที่สุดนั้น ซึ่งก็จะเป็นเกมในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาที่ลาซิโอก็บุกไปโดนทางฝั่งของโบโลญญาถล่มมายับเยินถึงสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ และสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียคู่แรกของเรานะครับ แม้ว่าในตอนนี้กระแสในการปรับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำก็อาจจะปล่อยให้ทั้งคู่มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายกินราคาไปได้ทั้งสองทีมก็ตาม แต่ถ้าเราจะมาดูจากกระแสในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ที่ออกมา กระแสในการปรับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนของเรทราคาหนึ่งคูณสองในตอนนี้ ก็ยังคงได้มีการเทไปในทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านโบโด กลิมท์ทุกสำนักเลยนะครับ และกับกระแสที่ออกมา มันก็ยังคงสอดคล้องกับการคาดการณ์ของสื่อดังต่างประเทศหลายๆสำนัก โดยเฉพาะทางด้านฮูสกอร์ครับ ที่ในเกมนัดนี้กับการคาดการณ์นั้น พวกเขาก็ยังยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน ถึงขั้นน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ที่สกอร์สองประตูหนึ่ง ซึ่งมุมมองมันก็น่าจะมาจากผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านโบโด กลิมท์เองนะครับ ที่พวกเขาก็มีสถิติในการเล่นในถิ่นกับผลงานของถ้วยใบนี้ ที่พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกมติดต่อกันมาแล้ว และในเกมนี้ครับกับเรทราคาที่ก็ยังเปิดมาให้ทางฝั่งของลาซิโอต้องเป็นฝ่ายบุกมาเป็นต่ออยู่แบบนี้ เลือกวางเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านโบโด กลิมท์เอง พวกเขาก็น่าจะมีโอกาสที่จะคว้าชัยและกินราคาไปได้มากกว่าแน่นอนครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่โบโด กลิมท์กินได้นิ่มๆ คู่ที่สอง เราก็จะไปดูเกมที่สนามกูปามาสเตเดียมในประเทศฝรั่งเศสกันต่อนะครับ ซึ่งในนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิก ลียงก็จะต้องรับการมาเยือนของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสำหรับราคาแคปไม่ใกล้ของเกมคู่นี้ ในเรทราคาแรกก็ยังยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเหนือกว่าอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ ซึ่งในการเจอกันครั้งนี้ของทั้งคู่ก็จะเป็นครั้งที่หกเลยนะครับในนัดนี้ที่ทั้งสองทีมก็จะต้องดวลกันเอง โดยที่ผลงานในการเจอกันใน ห้า ครั้งก่อน เชื่อหรือไม่ครับว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นโอลิมปิก ลียง พวกเขาก็ไม่เคยเก็บชัยชนะจากการเจอกับทางด้านทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้เลย ซึ่งผลงานที่ออกมาครับก็เป็นทางฝั่งของทัพปีศาจแดงที่เป็นฝ่ายเอาชนะโอลิมปิก ลียงไปได้ถึง สาม เกม แล้วทั้งคู่ก็ยังมีเกมที่จบลงไปด้วยผลเสมอกันอีก สอง เกมนะครับ และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกัน แม้ว่าในเกมนัดนี้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตาม แต่ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสามารถเป็นฝ่ายเอาชนะโอลิมปิก ลียงมาได้ที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ โดยที่ในเกมนัดนี้ครับก็เป็นทางฝั่งของทัพปีศาจแดงที่ก็เป็นฝ่ายกำชัยและกินราคาไม่กั้นให้กับนักลงทุนมาได้ในเกมนัดนี้ แม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากผลงานและสถานการณ์ในตอนนี้ ก็ดูจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านโอลิมปิก ลียงนะครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายที่มีผลงานที่เหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างชัดเจน เพราะนอกจากที่พวกเขาครับจะสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดแล้ว ผลงานในการทำเงินของทางฝั่งโอลิมปิก ลียงก็ยังเป็นไปตามผลงานที่ทำได้ในสนามด้วย แม้ว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกลียง พวกเขาก็อาจจะมีเกมที่บุกไปแพ้ให้กับทางด้านซาบุมาที่สกอร์ สี่ประตูสองก็ตาม แต่ในเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาก็ได้กลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองนั้น ทางฝั่งเจ้าบ้านโอลิมปิกลียงก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะลิวมาได้ที่สกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยที่ผลงานของทางฝั่งโอลิมปิกลียงในรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองเกมจากทางด้าน ซี โอ บูคาเรสต์มาได้ทั้งนัดเหย้าและนัดเยือนเลยนะครับ โดยที่ในเกมนัดแรกครับโอลิมปิกลียงก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะมาได้ก่อนที่สกอร์ สามประตูหนึ่ง ก่อนที่ในนัดถัดมาก็จะมาเปิดบ้านถล่มไปอีกที่สกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพปีศาจแดงนะครับ ถ้าเราจะไม่พูดถึงเรื่องในผลงานของเกมยูฟ่ายูโรป้าลีกแล้ว ผลงานในตอนนี้ของพวกเขาก็ยังถือว่าลุ่มๆดอนๆอยู่ครับ เพราะจาก ห้า นัดหลังสุดทัพปีศาจแดงก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกม เสมอ สอง และพวกเขาก็ยังมีเกมในนัดเยือนที่บุกไปแพ้กับทางด้านทัพเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์มาที่สกอร์ หนึ่งประตูศูนย์อีกหนึ่งเกมครับ และแม้ว่าผลงานใน ห้า นัดที่ว่ามาทางฝั่งของทีมเยือนทัพปีศาจแดงก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น แต่สำหรับผลงานในการทำเงินให้กับนักลงทุนนั้น ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงก็ยังคงทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้ถึง สี่ เกมจาก ห้า เกมหลังสุดเลยครับ และแม้ว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมา พวกเขาก็อาจจะต้องจับเจอกระดูกชิ้นโตจากสเปนอย่างทางด้านเรอัลโซซิดาด แต่ทว่าผลงานของทางฝั่งทัพปีศาจแดงก็ยังทำได้ดีเกินคาดนะครับ พอแม้ว่าในนัดแรกพวกเขาจะบุกไปเสมอให้กับทางด้านเรอัลโซซิดาดมาก่อนที่สกอร์ หนึ่งประตูหนึ่ง แต่ในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงก็ยังงัดฟอร์มเก่ง เปิดบ้านถล่มทีมเยือนอย่างเรอัลโซซิดาดไปถึงสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง สำหรับในเกมคู่นี้นะครับ จากเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดไม้ทางฝั่งเจ้าบ้านไปต่ออยู่นั้น แต่ในตอนนี้ครับ ราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลือเพียงแค่ราคาเสมอกัน ซึ่งจากกระแสของเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียในตอนนี้ก็ยังคงสอดคล้องกับกระแสและทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศเช่นกันอยู่ครับ ที่ในตอนนี้เองกระแสส่วนใหญ่ก็ได้มีการเอ็นเอียงมาในฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่มากกว่า ซึ่งก็แน่นอนครับว่าจากกระแสในตอนนี้ถ้าเราจะมาเทียบจากสถิติทั้งสองทีมนี้เคยเจอกัน ทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาก็ยังคงมีภาษีที่ดีกว่าอยู่ครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วงปัจจุบันของทั้งสองทีมแล้ว ในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกลียง พวกเขาก็ยังคงได้เปรียบทั้งผลงาน และก็ยังคงได้เปรียบกับการที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองนี้เช่นกัน แต่ถ้าหากจะวัดถึงในเรื่องของเรทราคาแล้ว ในเกมนัดนี้ถ้ายังคงมีเรทราคาที่เปิดไม้ทางฝั่งเจ้าบ้านไปต่ออยู่ ในส่วนตัวแนะนำให้อยู่รองทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดีที่สุดครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่แมนยูบู๊สุดใจ เกมในคู่ที่สามนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านไก่ดีทองสเปอร์ ก็จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับการมาเยือนอาคาตุกะจากเยอรมันอย่างทางด้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ต และสำหรับราคาแฮนดิแคปไมกันที่เปิดมาในคู่นี้ เรทแรกก็ยกให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่อทีมเยือนอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ สำหรับในเกมนี้ก็จะเป็นการเจอกันของสองทีมที่ในตอนนี้ทั้งคู่ก็มีผลงานในเกมลีกที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ เพราะในตอนนี้เองทางฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์นอกจากผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกในห้านัดหลังที่พวกเขาจะเก็บชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวแล้ว ผลงานตลอดทั้งฤดูกาลพวกเขาก็ยังคงรั้งอยู่ถึงอันดับที่สิบสี่และในตอนนี้ครับสเปอร์ก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่สิบเอ็ดเกมจากการลงสนามไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเกมเท่านั้น ส่วนผลงานของสเปอร์ในรอบที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าพวกเขาก็ต้องรอตามลุ้นถึงในเกมนัดที่สองเลยครับ พอในเกมนัดแรกทางฝั่งของสเปอร์ก็บุกไปแพ้กับทางด้านเอแซอักมามาก่อนที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ก่อนที่ในเกมเลกที่สองทางฝั่งของสเปอร์ก็จะกลับมาแก้ตัวได้ด้วยการเปิดบ้านถล่มเอแซอักมาไปถึงสกอร์สามประตูหนึ่ง ส่วนผลงานในเกมนัดล่าสุดของทางฝั่งสเปอร์นั้นพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มบ๊วยของตารางอย่างทางด้านเซาท์แฮมป์ตันมาได้ถึงสกอร์สามประตูหนึ่ง และในเกมนั้นเองครับก็ถือว่าเป็นนัดปลดล็อกเก็บสามคะแนนมาได้ในรอบห้าเกมหลังที่ทางฝั่งของสเปอร์ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลย และถ้าหากว่าเราจะไปดูผลงานของฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตกันบ้าง ในเกมนั้นล่าสุดครับพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านแวร์เดอร์เบเมนมาแบบผิดคาดไปถึงสกอร์สองประตูศูนย์ และในเกมนั้นเองครับก็ยังคงทำให้ทางฝั่งของไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตอยู่สถิติเก็บชัยชนะในเกมนัดเยือนของตัวเองไว้ที่สองเกมติดต่อกันเท่านั้น ส่วนผลงานในศึกบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ทางฝั่งของไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตก็ยังถือว่าทำผลงานได้ดีเกินคาดครับ เพราะพวกเขาในตอนนี้ก็ยังคงรั้งอยู่อันดับที่สามของตารางแล้วก็ยังมีคะแนนเป็นรองจ่าฝูงอย่างทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกและรองจ่าฝูงอย่างทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเพียงแค่สองทีมเท่านั้นครับ ส่วนผลงานในรอบสิบหกทีมที่ผ่านมาทางฝั่งของไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตพวกเขาก็ยังโชว์ฟอร์มแจ่มครับ โดยที่พวกเขาเองก็ยังสามารถเอาชนะผ่านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้ โดยที่ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตก็ยังสามารถเก็บชนะมาได้ทั้งสองเกมเหย้าและเยือน ซึ่งในนัดแรกครับพวกเขาก็เป็นฝ่ายบุกเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้ก่อนที่สกอร์สองประตูหนึ่ง ก่อนที่เกมนัดที่สองก็จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้อีกถึงสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง สำหรับในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์พวกเขาก็ไม่เจองานง่ายเลยครับ แถมในตอนนี้แม้ว่าเรทราคาที่แคปเอเชียที่ให้มาก็ยังคงเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า อยู่ แต่ถ้าดูในกระแสของการปรับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำและกระแสของทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสส่วนใหญ่ที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างทางด้านไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตมากกว่าอยู่นะครับ และแม้ว่ากับการคาดการณ์ของสื่อดังต่างประเทศอย่างทางด้านฮูสกอร์ก็จะยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านมีสิทธิ์จะเก็บชัยชนะไปได้ที่สกอร์สองต่อหนึ่งก็ตาม แต่ถ้าหากจะวัดจากสถานการณ์แล้วในเกมนัดนี้ทางฝั่งทีมเยือนไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตก็น่าจะบุกมายันเสมอแบบเต็มตัวมากกว่าครับ แล้วแถมในตอนนี้ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นสเปอร์พวกเขาก็ยังมีผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาแบบนี้อีกด้วย ดังนั้นแนะนำเลือกลองทางฝั่งทีมเยือนไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนัดนี้โอกาสที่พวกเขาจะบุกมาแบ่งแต้มก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากกว่าครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่แฟรงก์เฟิร์ตแจ้งเกิดได้ มาถึงเกมคู่สุดท้ายคู่ที่ สี่ ของเรานะครับ เราก็จะอยู่กันที่สนามไอบอกสเตเดียมในประเทศสกอตแลนด์ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นทีมรองจ่าฝูงในศึกสกอตติชพรีเมียร์ที่ต้องรับการมาเยือนของด้านแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับที่ สี่ ของศึกลาลิกาสเปน และสำหรับเรทราคาแคปไม่กั้นก่อนเกมของคู่นี้เรทราคาแรกก็ยกให้ทางฝั่งทีมเยือนเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ สำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันของมวยถูกคู่อีกหนึ่งเกมครับ เพราะถ้าจะดูจากผลงานของทั้งสองทีมที่ออกมาก็ถือว่าทั้งคู่ก็ยังทำผลงานได้ออกมาสูสีคู่คี่กันเลยทีเดียว ถึงแม้ผลงานจาก ห้า เกมหลังสุดทางฝั่งกลาสโกว์เรนเจอร์ก็อาจจะมีเกมที่หลุดแพ้กับคู่แข่งมาถึง สอง เกมอยู่ก็ตามครับ แต่สำหรับผลงานที่เหลืออีก สาม เกมนั้นทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด โดยผลงานที่ทำได้ก็มีเกมที่บุกไปเอาชนะทางด้านเฟเนบาเช่ถึงถิ่นที่สกอร์สามประตูหนึ่ง บุกไปเอาชนะทีมคู่ปรับเก่าและจ่าฝูงของลีกอย่างทางด้านกลาสโกว์เซลติกมาได้อีกที่สกอร์สามประตูสอง ส่วนผลงานอีกหนึ่งนะครับพวกเขาก็ยังสามารถบุกไปเก็บสามคะแนนจากทางด้านดันดียูไนเต็ดมาได้อีกที่สกอร์สี่ประตูสาม แต่ทว่าผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์ก็ดันพลาดท่าเปิดบ้านแพ้กับฮิเบอร์เนียนทีมที่มีชื่อชั้นที่เป็นรองอยู่ถึงราคา หนึ่งจุดห้า ไปถึงสกอร์สองประตูศูนย์เลยครับ ส่วนผลงานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของทางฝั่งเจ้าถิ่นกลาสโกว์เรนเจอร์นั้นพวกเขาก็ยังต้องลุ้นตัวโก่งรอจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับ หลังจากที่พวกเขาเองครับก็ต้องเป็นฝ่ายเอาชนะจุดโทษเฟเนเช่มาได้ โดยที่สกอร์รวมทั้งสองนัดนั้นก็จบไปที่สกอร์สามประตูต่อสาม ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านแอตเลติกบิลเบาในตอนนี้แม้ว่าผลงานจาก ห้า เกม พวกเขาก็จะเก็บชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นจากการเอาชนะทัพมาป่าโรมามาได้ที่สกอร์สามประตูหนึ่ง ก่อนที่ในเกมนัดถัดมาครับก็จะบุกไปเอาชนะทางด้านเซบีย่ามาได้อีกที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ส่วนผลงานอีกสามนัดที่เหลือทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาก็ยังเสมอกับคู่แข่งมาทั้งหมดทั้งสามเกมเลยครับ และถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในรอบก่อนๆของทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านแอตเลติกบิลเบา ในเกมที่เขาต้องออกไปเยือนทางฝั่งคู่แข่งนั้นก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาก็จะไม่ค่อยเน้นกับเกมในนัดเยือนเท่าไหร่ครับ เพราะในรอบก่อนหน้ากับผลงานในเกมนัดเยือนนั้นทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาพวกเขาก็ยังแพ้กับคู่แข่งมาทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ต้องบุกไปเยือนทางด้านเบซิกตัสแอตเลติกบิลเบาก็โดนถล่มยับมาถึงสกอร์สี่ประตูหนึ่ง ส่วนในเกมนัดที่เขาต้องบุกไปเยือนทางฝั่งโรม่านั้นแอตเลติกบิลเบาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้มาอีกที่สกอร์สองประตูหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์ก็อาจจะมีชื่อชั้นที่เป็นรองทางฝั่งทีมเยือนนะครับ แต่ถ้าเราจะมาดูจากสถิติกับการต้องออกไปเยือนของทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาแล้วในเกมนัดนี้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านก็น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายกินราคาไปได้แบบนิ่มๆมากกว่าครับ และแม้ว่าในตอนนี้เองทางกระแสในราคาแฮนดิแคปเอเชียที่ได้มีการปรับให้ทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาขยับเป็นต่อไปสูงถึงราคาครึ่งชั่วตัวแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราจะมองถึงความเป็นไปได้แล้วในเกมคู่นี้โอกาสที่จบลงที่ผลเสมอกันนั้นก็น่าจะมีโอกาสที่สูงมากกว่าครับ แถมในตอนนี้กับการคาดการณ์ของสื่อดังต่างๆก็ยังคงมองเหมือนกันนะครับว่าในเกมคู่นี้ก็จะจบลงที่ผลเสมอกันที่สกอร์สองประตูสองในเกมแรกๆดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่เรนเจอร์เจอแต้ม ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดประจำวันนี้ และก่อนที่เราจะจากกันถ้าพี่เพียนใดชื่นชอบหรือถูกใจกับแนวทางที่ได้ไปในวันนี้ยังไงผมก็อยากจะขอฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องและคลิปของศุภชัยกันด้วยนะครับ และถ้าพี่เพียนใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากแชร์กันเพิ่มเติมก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยครับ และสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้วแล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปกันนะครับสวัสดีครับ